สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้ก็จะพามาทำทอดกุนเชียงแบบง่ายๆ ไม่ไหม้เหลืองๆแบบนี้เลยจ้า เทคนิคก็มีอยู่ว่าเราจะหั่นกุนเชียงก่อนค่ะ อันนี้ก็ได้เป็นของเจ้าสัวนะคะ สีสวยเนื้อแน่นดีเลย หั่นเขาบางๆนะคะ สังเกตดูนะคะว่ากุนเชียงจะมีมันแทรกอยู่เยอะเลย ถ้าไปทอดกับน้ำมันมันก็จะไหม้ง่ายนะ แต่ว่าเราจะใช้น้ำค่ะ พอน้ำร้อนก็นำกุนเชียงลงไปทอดเลย แล้วก็กะเอานะคะใช้น้ำน้อยหรือใช้น้ำมาก แต่ถ้าใช้น้ำน้อยกุนเชียงก็จะไม่สุกก็จะมีความเป็นแป้งๆนะคะ ก็ใส่น้ำให้พอดีก็รอจนน้ำเขาลดลงแบบนี้เลย ก็ใช้ไฟเบานะคะ ขั้นตอนนี้ก็พลิกเข้ากลับด้านไปมาดูค่ะว่าเขาเหลืองพอที่ใช้ได้หรือยัง ก็แค่นี้เลยนะคะ ทอดกุนเชียงง่ายๆ โดยใช้น้ำแทนน้ำมันนั่นเองค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยเด็ดแน่นอนจ้า